อ่ะลองลอง test R เจ็ด กันดีกว่า ตอนพี่ขึ้นคล่อมงี้ดูมันเล็กไปปะ
เล็ก
รู้สึกว่าเลี้ยวง่ายบังคับง่าย ตอนนี้มีกิฟเท่าไหร่นะครับ
มันมันดังมากเลยอะลองลอง
จริงเหรอ อ่าลองลองลองสตาร์ทดูนะ โอ้โห เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองขี่ R เจ็ด กันนะจ๊ะ โอ้ยเบาอ่ะเบากว่ารถแซกเยอะเลยอ่ะ นี่นะอันนี้คือครั้งแรกกับการลองขี่ R เจ็ด เลยนะมาลอง test กันได้นะที่ Yamaha เกษตรนวมินทร์นะครับพอดีผมผ่านมาก็เลยแบบเออ มาเนี่ยมาตามสองคนนี้ละ
พี่ไม่ test คันนี้อ่ะ
ไม่เอา
คาร์บอนทั้งคันเลย
<laughs> อันนั้นอันนั้นรถลูกค้า อ่ะลองลอง test R เจ็ด กันดีกว่า เออ โอ้ขับง่ายอ่ะ ขับง่ายแล้วก็ไม่หมอบอ่ะ เออมาลอง test ของศูนย์กัน โอ้ เบรกกึกดี ก็ อืม พอดีผ่านมานะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาขอเขา test เลย แต่ว่าวันนี้เขาจะให้ test แค่รอบศูนย์นะเพราะว่าไม่ใช่วัน demo ถ้าวัน demo นี่สามารถขับออกข้างนอกได้เลยนะ เออ ดีครับ <laughs> คือผมอะเล็งรุ่นนี้อยู่แต่ว่าน้องแซกสามสามแปดแปดอะบอกว่ารถอะจะดูเล็กไปถ้าผมมาลองขี่อะไรเงี้ยก็ถามว่าเล็กไปไหมก็ก็รู้สึกว่าเล็กไปจริงๆอะไรนะ แต่ว่าอืมขับง่ายอะด้วยความที่มันเล็กอะ ผมรู้สึกมัน ความรู้สึกไม่ต่างจากการขับ อาร์ สิบห้า เลยนะ อาร์ สาม อะไรเงี้ย เออ นี่เดี๋ยวลองจอดแวะถามก่อน ตอนพี่ขึ้นคล่อมงี้ดูมันเล็กไปปะ
เล็ก
เล็กเลยเหรอ
มันดูเล็กอะพี่
จริงเหรอ
ใช่มันดูถ่ายรูปอะ
อ่ะลองลองถ่ายรูปมาดู
พี่ปีนตัวใหญ่ไงก็ดูดิลงเต็มเท้าสองข้าง
เออแต่ผมยืนเต็มเท้าเลย คือตอนนี้น้องแซกกำลังยุให้ผม ลองอาวันป้ายยาอาวัน เอาอ๋อยังไม่ได้ถ่ายเหรอ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ดู
อ๋อถ่ายวิดีโอด้วย
แต่เราเอาวนอีกดิพี่
ฮะ
เทสให้รู้ดิโอ้
โอเคอ่ะจัดไป อ่ะตอนนี้เริ่มชินกับระยะรถแล้ว ก็ รู้สึกว่าเลี้ยวง่ายบังคับง่าย ความรู้สึกแทบจะ อืม ต่างจาก ซี บี อาร์ ห้าร้อย ที่ผมเคยลองในในคลิปที่ไปลองที่พระรามสามอะนะ ก็จะต่างอยู่นิดนึง แต่ว่าถามว่ามันสปอร์ตถึงขนาดตัวพันไหมก็ไม่ ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะนะอ่ะเดี๋ยวลองลองอีกเที่ยวดิลองอีกเที่ยวลองอีกเที่ยว คือถ้าใครอยากได้สปอร์ตที่แบบขับง่ายๆ control ได้แบบง่ายๆ ขับรถน้ำหนักเบาๆนะ คันนี้ตอบโจทย์เลย เบาแล้วก็ขับง่าย ขับง่ายเลี้ยวง่ายพลิกง่ายว่าน้ำหนักมันเบาอ่ะ แต่สรีระมันก็จะเล็กลงหน่อยๆปึ๊บ เออ พอแล้วมั้ง ขับง่ายดีนะ เบาวิว เดี๋ยวกัน
ลอง naked ด้วยไหมล่ะ
ฮะ ไม่เอา ไม่เอาแล้ว พอแล้ว naked ไม่เอาแล้ว
เป็นไงบ้างคะชอบไหม
ชอบครับ มันเบาดีแต่ว่า
เราค่ะลูกค้า
อืม เบามาก
เอาเกิน
เบามาก
แปลว่าปกติขับแต่รถหนักๆใช่ไหม
ใช่ เนี่ยผมขับกับพวกเนี้ย
แต่ว่าดูตรงกลางแล้ว
ก็เลยรู้สึกแปลกๆใช่ไหม
อืม ใช่ครับ พอขับแล้วมันรู้สึกแบบเบา เอ๊ะ อันนี้ อ๋อ อันนี้เขาติดสติกเกอร์ R7
อันนี้อันนี้จะเป็นตัวลงสนามค่ะ
อ๋อ อันนี้ตัวลงสนามเหรอ
ใช่
พ่อพ่อฟูอะ
มันต่าง ต่างกันยังไงอ่ะ
เอ่อน่าจะเป็นล้อค่ะล้อกับขอบกระจกคือเอาไว้ลงสนามอะค่ะ
อ๋อ
พี่ใหญ่
ใช่แต่ว่าเหมือนกัน
อืม โห หมดขอบ เล่นแล้วหมดขอบเลย อืม
พ่อฟูด้วยเนี่ย
ตอนนี้มีกิฟต์เท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นหกค่ะ
สองหมื่นหก
ใช่อย่างถ้าสมมติว่าลูกค้าดาวสิบเปอร์เซ็นต์น่ะลูกค้าใช้เงินออกรถเจ็ดพันเก้าร้อยบาทค่ะ
อืม แต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สีดำต้องรอ ต้องรอก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าสีดำอ่ะได้รถประมาณเดือนหน้าแต่ว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินอาจจะรอประมาณเดือนสองเดือนค่ะลูกค้าใช่
อ๋อ อืมต้องรอรถหนึ่งถึงสองเดือน
นี่ไงสีดำไม่ต้องรอ คันนี้
คันนี้
<laughs> อันนี้รถเทส คือมองมองด้วยตามันก็ดูเหมือนเหมือนไม่ไม่เล็กนะ แต่พอลองขับจริงๆอ่ะรู้สึกได้เลยว่ามันมันเบาแล้วก็ดูดูเล็ก
มันมันมันเพรียวด้วยค่ะลูกค้า
พี่ตัวใหญ่
ใช่
คันคันนู้นเขาให้ลองไหมพี่คัน
อันนี้ลองได้แต่ว่าอันนี้ลองไม่ได้ค่ะอันนี้ก็จะเหมือนคันนั้นอะ
อ
ลงสนาม
ืม
แฟริ่งไงไม่มีไฟไม่มีอะไร
ใช่
เอออันนี้พร้อม พร้อมลงสนาม
พร้อมเลย
เออมันดูเบาๆเหมือน อาร์ หก เลย
ใช่ไหม
อาร์ หก ก็เบา
เนี่ยจากคนเคยขับ แซด เอ็กซ์ สิบ แล้วพอขับแล้วรู้สึกไง พอลองลองคล่อม
เมื่อผมเคยขับแล้ว
อืม มันเบาเบาเลยนะ
เบามากมันเหมือนขี่พวก อาร์ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ ผมรู้สึกเหมือนกันว่ามันมันมันเบาแบบเบาไปเลยอะ
มันรู้สึกเบากว่า
แต่ขับง่ายนะ ขับง่ายดี ขับง่าย
ลองคล่อมได้ไหมพี่คันนี้
ได้ค่ะลองได้ได้เอาเลยเอาเลย
พี่ฟิล์มลองคล่อมคันนี้ ลองดู
เนี่ยเราก็ยุอ่ะ
ไม่ ลองดูลองดูแล้วพี่จะรู้เลยมันมันต่างจริงๆ
แต่พอพอแบบเราขี่รถหนักพอมาขี่แล้วขึ้นสักร้อยยี่ร้อยสามเงี้ยแม่งรถมันเบามันหวิวเงี้ย
ต่างอันนี้ขาพี่ไม่ถึงแน่นอนขาที่ปลายเท้า
เออ เออ
เห็นปะ
คันนี้จะเขย่งนิดนิด
ใช่เออเนี่ยต้องแบบนี้มันถึงจะเหมาะนะอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ที่ตัวใหญ่มันเลยดูเต็งพี่ขอความเสียงได้ไหมครับ
มันเสียง
มีกุญแจพอดีเลยพี่
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า
เออ
มีกุญแจ ไอเบนพี่พิมพ์ลองลองสตาร์ทได้
มันมันดังมากเลยอะลองลอง
จริงเหรอ
สตาร์ทดูเลยพี่แอโร่แอโร่
อ่าลองลองลองสตาร์ทดูนะ โอ้โห โหพอแล้วพอแล้ว
ต้องอย่างนี้
โหดัง
เอเลี่ยนเลย ได้แอโร่อะ ไอ้กุญแจที่กุญแจแบตหมด
อ๋อบิดแล้วบิดแล้วบิดแล้ว เออว่ะ แต่พอพอลองคล่อมแล้ว feel feel R1 จะ
บอกแล้ว
จะเต็มกว่า
ใหญ่ไม่ต้องเลือก
คิดว่ามั่นคงกว่าเนาะถ้าขี่เร็วๆอ่ะ
ดูรถเลือกรถดูตัวพี่
ก็เข้าอยู่เนี่ยได้อยู่
ได้อยู่
แกตัวใหญ่ไงพี่
เออ
แต่อาวันเข้ากว่าเนาะเนาะ
ใช่เอามันเข้ากว่าวันเข้า
แต่
เออพี่พี่ว่าแหละ
กว่า
ตอนนี้ตอนนี้ อาร์ วัน มันมีมีกิฟต์อะไรบ้างครับ
อาวันมีกิฟต์ให้ค่ะสี่หมื่นบาทค่ะ
สี่หมื่นบาท
ใช่ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยค่ะ
ถ้าขับในชีวิตประจำวันอ่ะ อาร์ วัน แม่งขับไม่ได้ดิ
ขับไม่ได้ไง
เออ
ต่างกันเยอะ
แต่คันเนี้ย
ขับได้
อาจจะไม่ชินแรก
<laughs> อันเนี้ยได้เลย อันเนี้ยใช้ซื้อก๋วยเตี๋ยวตลาดได้เลยแบบขับแบบบ้านๆได้เลยเนี่ยแขวนถุงแกงได้ตรงเนี้ย
ๆความรู้สึกเหมือนมันแคบกว่า
ใช่มันเล็กกว่า
มันแคบกว่าจะในเคย
เออ เดี๋ยวผมขอขอเอกสารตัวนี้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปอีกไหมหรือว่า
เข้าครับเข้าเข้าเดี๋ยวเข้าไป
โอเคได้ได้
เดี๋ยวเอาเอกสารตัวนี้มาดูก่อน
ไปดูเลยไปดูกับ
เออ
มัน มันมี shifter ติดมาจากโรงงานไหม
อ่าชิปถ้าเป็น shifter ลูกค้าต้องซื้อเอง
ต้องซื้อเองจ่ายเพิ่ม
เก้าใช่ up อย่างเดียวนะเครื่องอย่างเดียว
โอเคครับ
ไปราคา
ปะ เข้าในกันดีกว่า ก็จากที่ลองก็ ลองขับวนเมื่อกี้แป๊บๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ดีนะ ขับง่ายใช้ในชีวิตประจำวันได้โคตรเบาเลย ใครที่เคยขับ อาร์ สิบห้า แล้วมาขับคันนี้นะ feel แทบจะไม่ต่างกัน คือเบาเลยเบาแล้วก็ไม่ได้หมอบมาก จะขับยากกว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย นิดเดียว แต่ใช้ได้นะ รวมๆก็คือเหมาะสำหรับ คนเมืองใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อกี้จากที่ลองสตาร์ทคันนี้นะ ไม่ไหว ลาเลย บอกลาชีวิตประจำวันเลย แต่คันในโคตรเจ๋งนะครับ
ฟองน้ำอ่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเข้าไปเอาเอกสารแล้วก็ใครที่ดูอยู่ก็ฝากกด like กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ร้อนแดดแรงมาก ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย